สบายดีพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวกำลังสิไปการพี่น้องกำลังสิไปเฮ็ดเวียกกำลังสิไปกันอันทำงานพี่น้อง แกงเครื่องในพี่น้อง แกงเครื่องในกับปิ้งอันปีกไก่ข้าวเหนียวแจ่วพี่น้อง มามากินนำกันพี่น้อง กินง่ายๆของง่ายๆพี่น้องอืมปิ้งปีกไก่ปีกไก่ให้ลูกพี่น้อง อืมมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา
แซ่บ
อืมหุบน้ำมันร้อนอืม
ผมกินแซ่บหลาย
ลูกชายกินพี่น้องพี่น้องอืมแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆนำกันมามาเยอะๆพี่น้องเทปกินสั้นๆพี่น้องมา มากินข้าวนำกันพี่น้องอืมเยอะๆคลิปสั้นๆพี่น้อง บ๊ายบาย